ลูกชายของนักร้องดังค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ เปิดตัวลูกชายช็อกหลังจากเป็นนักร้องปิดมานานถึง ยี่สิบ ปีจะเป็นใครมาติดตามกัน ก็ต้องบอกว่าสำหรับแวดวงของวงการบันเทิงนั้นนะคะ วันนี้ค่ะจะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับรุ่งสุริยา เจ้าตัวเนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นสุภาพบุรุษลูกทุ่งเลยละค่ะ เขามีบทเพลงนั่นก็คือ วอนพ่อจากศิลป์ รักจริงให้ติงนางและยังมีบทเพลงดังๆอีกมากมายเลยละค่ะ ปัจจุบันเจ้าตัวเนี่ยอายุ ห้าสิบสอง ปีกันแล้วนะคะ สำหรับเรื่องราวของเขาเอง ด้วยความที่เป็นความลับปิดมานานถึง ยี่สิบ ปี ถือได้ว่าเป็นความทุกข์ใจที่เก็บมานาน ล่าสุดนี้ในรายการโต๊ะหนุ่มแหม่มครั้งนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เขาควงน้องคิวมาเปิดตัวด้วย พร้อมเผยเหตุผลว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ความรู้สึกครั้งนี้ได้ปลดปล่อยความในใจ ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก และครอบครัวอย่างมีความสุข เรียกได้ว่าเราเองก็มีครอบครัวมาก่อน คือมีลูกมีภรรยามาแล้วก่อนที่จะดัง ซึ่งตอนนั้นที่เราทำเดโมครั้งแรกไม่มีใครคือรับรู้เลย เจ้าของค่ายก็ไม่รู้ว่าเรามีครอบครัว ซึ่งก็กำลังจะเซ็นสัญญา ผมมาคิดหนักมาก เราจะบอกเขาดีไหม เพราะเกิดว่าเรามีครอบครัวไปเนี่ยเหมือนเป็นกฎของเขา แต่อะไรที่ไม่สามารถบอกได้ ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือนักร้องเมื่อย้อนกลับไป ยี่สิบห้า ปี ก็เลยเลือกจะบอกกับทางค่ายก่อนว่าเรามีครอบครัว เฉพาะค่ายเท่านั้น ดังแล้วบอกใครไม่ได้ ก็ไม่ได้โทษใครเลยนะเพราะว่าเราเองเนี่ยอยากเปิด แต่เราไม่สามารถเปิดได้ ซึ่งตอนนั้นเหมือนเป็นกฎทางค่ายที่ถ้าบอกไปแล้วชื่อเสียงกระแสมันลด ผมก็เลยงงและมันก็ค้างคาอยู่ในใจ แต่เราก็ยอมรับ ซึ่งตอนหลังๆมาก็หลบๆซ่อนๆ ปีแรกเนี่ยไม่ได้เจอ โทรคุยนานๆครั้ง ตอนนั้นเนี่ยลูกแค่สามขวบ ตอนนี้มีลูกสามคน ความรู้สึกตอนนั้นคือลูกสามขวบ เขากำลังอยู่ในวัยที่เจริญเติบโต เราก็เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กในฐานะยากจน นานทีจะได้เจอกัน เราก็กอดลูกเมียก่อนเลยแต่ถ้าห่างกันเราก็โทรถามไถ่กัน ตอนนี้แฟนคลับไม่รู้ในเรื่อง พอรู้บ้างคนในวงการก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่อยากให้เป็นไปแบบนั้น แต่สมัยนั้นเนี่ยมันไม่สามารถเปิดได้จริงๆ กับล่าสุดนี้เจ้าตัวก็เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วแหละค่ะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีและเป็นกำลังใจให้ค่ะ